ต่อไปนี้จะเป็นช่วงที่สองของรายการนะครับ พบกับพิธีกรคนเดิมนายจงเจงนะครับ พบกับนายจงเจงได้เลยครับ
อ้าวครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ
ครับผม
สำหรับตอนนี้เราก็อยู่ เวทีวัวนะครับ แต่ผมว่า ไฟเวทีนี้มันไม่ค่อยสว่างครับ มันดูแบบมืดๆนะครับ
อ๋อครับเพราะว่ามันมันดึกมันดึกแล้วหรือเปล่าครับ
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะดึกครับ
อืมแต่คนอื่นเขาไม่มืดเขาไม่ใส่แว่นกันนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับ ครับผม
อ๋อสว่างครับ
ครับผม
เล็กๆครับ เล็กๆ
เล็กๆนิดนึงเอาเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย บังคับไปเล่นด้วย
สังเกตนะครับ เวทีวัวเนี่ย มันมืดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมืด
เดี๋ยวรอสว่างแล้วให้สังเกตใหม่แล้วกันนะครับ
อ๋อก็เห็นเห็นครับไอ้นี่เห็นเห็นอยู่ครับ
สำหรับวงตอนนี้ที่กำลังเล่นอยู่ครับ เป็นวงจาก ฝรั่งเศสครับ
อ๋อชื่อว่าอะไรครับ
อ่า เมื่อกี้เขาเรียกว่าอูลาลาล่านะ
อูลาลาครับไม่ใช่นะครับสักอย่างแล้วครับ
มันไม่ใช่ชื่อวงนะครับ ชื่อวงอะไรสักอย่างไม่รู้ครับ
ฮะ
เมื่อกี้ผมเห็น แฟนๆคอนเสิร์ตที่มางานนะครับ
อ๋อเป็นไงบ้างครับแฟนๆคอนเสิร์ต
ก็ดูสดใสดีครับ
อ๋อเช่น ไปแล้ว สดใสสดใสยังไงครับ
แล้ว อย่าเลยครับ ก็ดูสดใสธรรมดาธรรมดาครับงั้นๆนะครับ
โอเคโอเค
เข้ากับบรรยากาศ
ก็โอเคฮะ
เห็นแล้วอยากจะเขย่าไข่
อ๋อเหรอเขาอยากเขาอยากไงฮะ
เข้ากับดนตรีเข้ากับดนตรี
อ๋อดนตรี ครับครับครับ
ช่วงนี้เนี่ย เนื้อหาสาระของช่วงนี้จะจะพูดถึงเวทีวัวเป็นหลักนะครับ
ครับผม วงต่อไปนี่คือเป็นวง
ซิงคูล่านะครับ
อ๋อ
ชื่อวงค่อนข้าง แรงครับ วงนี้บอกตรงครับชื่อวงแรงมาก
อ๋อแต่มันก็ตรงกับพิธีกรนะครับ
ฮะ ไม่ไม่
พิธีกรเป็นคนดี
หลายๆคนอาจจะงงว่าชื่อวงมันแรงยังไง
ยังไงเหรอครับ
ซิงกูล่าครับ
อ๋อผมบอกถึงบอกแล้วว่ามันตรงกับพิธีกรครับ
ไม่ฟังก็มาอีกทีนึง
อ๋อ
สังเกตว่าตอนนี้สมาชิกที่มาร่วมดูคอนเสิร์ตของเราเริ่มเยอะ
มืดนะครับจะสอขอขอแสงนะขอแสง ขอแสงนะครับ
ครับ
ไม่ spacebar ไม่ขึ้นนะครับ
กดเลยครับ
กดสิครับกดแล้วครับ ไม่ขึ้นนะครับมืดไปครับมืดไป จะเห็นใครไหมเนี่ย
ผมรู้แล้วครับ แล้วเห็นหน้าพิธีกรไหมครับตอนนี้
ไม่เห็นนะ
เพราะว่าเวเวทีปิดไฟครับ
มันมืดครับ ไม่เห็นลางๆลางๆ
ผมรู้แล้วครับว่าทำไมแฟลชไม่ขึ้นนะครับ
ทำไมครับ
คุณต้องกดแฟลชก่อนที่จะกดอัดนะครับ
ใช่ครับ <laughs> เอาแบบแนวนี้ไปก่อน
เอาแนวนี้ไปก่อนนะครับ
เอาแนวนี้ไปก่อน
เอาเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนดี
แนวแนวนอนครับจะถนัดมากกว่า เอ้ย
หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงว่านอนดูบรรยากาศนี่ครับแบบนอนดูท้องฟ้าอะไรอย่างงี้แบบนี้เขาก็นอนดูกัน
นู่นครับพระจันทร์ครับ
พระจันทร์ครับนั่นไม่ใช่พระจันทร์นะครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
นู่นครับพระจันทร์
ไม่เห็นนะ <laughs> ไม่เห็นกล้องไม่ดีขนาดนั้นครับ
สังเกตรอบๆนะครับ
ครับผม
ลองดูรอบๆครับคนเยอะมากเวทีนี้
อ่าฮะจะมีทั้งนั่งทั้งนอนนะครับ
ครับ
ดูชิลมากเลยนะครับ
อีกสักพักก็จะยืนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเพลงด้วย
อ๋อ
เวทีนี้ก็จะเป็นแนวแบบอินดี้อินดี้นะครับ
อ๋อเปิดไฟแล้วหน้าวัวเปลี่ยนไฟแล้วเป็นยิมแล้วนะครับไม่ใช่วัววัวนี่เป็นวัวโดเรมอนนะครับตอนนี้
เมื่อเมื่อเมื่อวัวอยากเป็นแมวครับ
หมวกก็จะได้แมว ครับ <laughs> ก็ได้สินะ
จะได้สิทธิ์นั้นอย่างนี้ครับ อืม
อะไรต่อดีครับ
ตอนนี้นะครับ
ครับ
เริ่มฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
ครับผม
แค่ภาษาก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
<laughs> เฮ้ยแต่เขาบอกเขามาจากกาตาร์นะครับเมื่อกี้เขาไปกาตาร์หรือเปล่า
ไม่ใช่มั้ง
<laughs> เอาละครับ
ขอขอข้ามช่วงนี้ไปก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับงั้นขอจบจงระหว่างชีวิตไปก่อน
ได้ครับเดี๋ยวไว้ไว้ช่วงหน้า
แล้ว พบกันใหม่ไหม
พบกันใหม่อีกสักครู่ครับ
เอ้ยครับ